นายกรัฐมนตรีแจงไม่มีแนวคิดแก้รัฐธรรมนูญโละสสปาร์ตี้ลิสต์บอกเลอะเทอะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ตนต้องรู้ เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 23 มิถุนายนที่บริเวณจุดก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านออกมาเปิดเผยว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้มีความพยายามจะไม่ให้มีสสบัญชีรายชื่อเพื่อสกัดพรรคก้าวไกล นายเศรษฐากล่าวว่าเอาข่าวมาจากไหนตนไม่ทราบคงเป็นเรื่องของเกมการเมืองมั้ง รัฐมนตรีเราไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย และไม่ได้อยู่ในวาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย และอาจจะแก้เรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องผ่านรัฐสภาอยู่แล้ว ในฐานะที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยด้วย และทำงานในฝ่ายบริหาร ถ้าเกิดจะทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีการพูดคุยกันในพรรคของเราเอง จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้หันไปหานายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะผู้ประสานงานวิปรัฐบาล พร้อมถามนางมนพรว่าไม่มีใครพูดเรื่องนี้ใช่ไหมนางมนพรกล่าวยืนยันว่าไม่เคยมีใครพูดและตนก็คิดว่าไม่มีเรื่องนี้ เมื่อถามว่าการให้ข่าวลักษณะนี้เป็นการดิสเครดิตรัฐบาลหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าคงเป็นธรรมดาของการเมืองที่มีความสับสน ตนว่าตอนนี้เรามุ่งแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้ก็คงมีคำถามมาถึงตน ตนก็ยืนต่อไปเรื่อยๆ แต่จะเห็นว่าสีหน้าของตนยิ้มแย้ม ตนคิดว่ามันไม่มีอะไรเลย รัฐมนตรีที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ในพรรค นายสุริยะก็อยู่กับพรรคมานาน ตอนตนตอบคำถามสื่อก็เหล่ตามองค์ท่าน ท่านก็ยิ้มไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้หรอกเลอะเทอะครับ